ก็จะมาสอนการสร้าง physical file นะครับจาก เหตุการณ์จริงเลยนะครับ ก็คือก็จะมีโจทย์มาประมาณนี้นะครับ ประกอบด้วย Table 2 Table นะครับ ก็จะมี Table Order นะครับ แล้วก็ Table Customer นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองสร้างเลยแล้วกันนะครับ เริ่มจากล็อกอินระบบ AS400 ก่อนนะครับ เมื่อใส่ user password แล้วกด enter นะครับ กด enter อีกครั้งครับ ก็จะมาหน้า เริ่มต้นนะครับ ให้ใช้คำสั่ง start pdm นะครับ strpdm นะครับ จากนั้นกด enter ครับ ใส่ 3 ครับ work with member นะครับ จากนั้นกด enter ครับ แล้วก็ lib library นี้นะครับ ไฟล์นี้ แล้วก็ ในที่นี้ผมจะเลือกเฉพาะ ซอสที่เป็น type ของ physical file นะครับ เพื่อที่จะ โฟกัสไปที่ตัว physical file นะครับ นี่เราจะกด enter ครับ จะเห็นว่าซอสที่อยู่ใน library นี้นะครับ ก็จะโชว์เฉพาะ ตัวที่เป็น type ที่เป็น PF นะครับ ซอสของเราทั้งหมดที่ type เป็น PF ตอนนี้ผมจะมาสร้างใหม่นะครับ ด้วยการกด F6 นะครับ จากนั้นตั้งชื่อนะครับ table แรกผมจะตั้งชื่อว่า ORD นะครับ ตั้ง order นะครับ type เป็น PF นะครับ physical file นะครับ ตรงนี้สามารถใส่ star blank ก็ได้นะครับ หรือจะพิมพ์ อธิบายอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ผมกด enter ต่อครับ ก็จะเข้ามา หน้าที่จะเป็นการเขียนโค้ดแล้วนะครับ ก็เราก็ใช้ form A นะครับ record format ของเรานะครับ ก็จะใส่ R ตำแหน่งที่ตรงกับตัว T นะครับ แล้วก็ตรง name เราใส่ชื่อ record format ของเราลงไปนะครับ ในที่นี้ผมใส่ O R D R ละกันนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาใส่ field นะครับ ว่าเรามี field อะไรบ้างนะครับ ในที่นี้ก็จะมี field นะครับ ตรงนี้มี order number customer number นะครับ quantity นะครับ price แล้วก็ date นะครับ ผมก็จะใส่ เป็น ชื่อ field นะครับ ชื่อ field นี้สามารถตั้งเองได้เลยนะครับว่า แล้วแต่ว่าอยากจะตั้งแบบไหนนะครับ ในที่นี้ผมจะตั้งเป็น OR นะครับ แล้วก็ OR NO นะครับ ก็คือ order number นะครับ ดูจากข้อมูลแล้วเนี่ย เป็นตัวเลขประมาณ 2 หลักนะครับ ผมก็จะดีไซน์เป็น ตัวเลข 2 หลักนะครับ เราสามารถกด F4 เพื่อดูตำแหน่งได้นะครับ ถ้าเราจำไม่ได้ เราสามารถกด F4 เข้ามาดูแล้วเราก็ใส่นะครับ 2 ตำแหน่งนะครับ ความกว้าง แล้วก็ Data Type เราเป็น S นะครับ S นี่ก็คือเป็นตัวเลขนะครับ Decimal ตรงนี้ สังเกตว่าที่ Data เนี่ยจะไม่มีจุดทศนิยมนะครับ เราก็จะใส่เป็น 0 นะครับ ตรง text นี้เดี๋ยวเราจะมาพิมพ์ทีหลังนะครับ ขอ enter นะครับ ก็จะได้1 field แล้วนะครับ คราวนี้เรามี5 field นะครับ เดี๋ยวผมจะขอสร้างต่อไปนะครับ เราสามารถเพิ่มบรรทัด ทีละหลาย ๆ บรรทัดก็ได้นะครับ สมมุติอันนี้มี 1 2 3 4 อีก 4 บรรทัดเนี่ย เราสามารถพิมพ์ตรงนี้ว่า RP 4 ก็ได้นะครับ แล้วกด enter ครับ ก็จะขึ้นมา เบิ้ลบรรทัดให้เรา 4 ครั้งนะครับ เราก็มาแก้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราก็จะเป็น OR cut นะครับ cut number นะครับ ในข้อมูลนะครับ ตรงนี้ตัวเลขเนี่ยมีประมาณ 4 หลัก ผมก็จะตั้งเป็น 4 หลักนะครับ แล้วก็ quantity ตรงนี้นะครับ มากสุดเนี่ยประมาณ 4 หลัก ผมก็จะตั้ง เป็น 4 หลักนะครับ QTY สามารถตั้งเกินก็ได้นะครับ 5 หลักหรือว่า 6 หลักไปแล้วแต่ความต้องการเลยครับ ตั้งไว้ 4 หลัก แล้วก็ใคร ตรงนี้ตั้งไว้เป็นตัวเลข4หลักนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเป็น date นะครับ date ตรงนี้ จะสังเกตว่าเป็นตัวเลขนะครับ8หลักนะครับเดี๋ยวผมจะดีไซน์เป็น 8S นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะเข้ามาพิมพ์ อธิบายไว้ด้านหลังได้นะครับ พิมพ์คำว่า text นะครับ แล้วก็ วงเล็บเปิดนะครับ แล้วก็ single quote นะครับ ตามด้วย text ที่เราจะต้องการอธิบายนะครับ แล้วปิดด้วย single quote แล้วก็วงเล็บปิดนะครับกด enter อันนี้ก็ไม่ error อะไรนะครับ ผมก็จะ copy โดยใช้ เมนูตรงนี้นะครับเลือก copy ครับ แล้วก็วางนะครับ แล้วก็เขียนอธิบายนะครับอย่างตัวนี้ก็ order นะครับ number ต่อไป card number นะครับ card number customer นะครับ customer number ตรงนี้สามารถเลื่อนมาชิดก็ได้นะครับไม่ต้องเว้นตามอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่อันนี้คือผม เว้นให้มันสวยงามนะครับ ต่อไป quantity นะครับ ผมขอเขียนเป็นตัวย่อนะครับ แล้วก็ price ก็ date จะสังเกตว่า 2 table นี้มี field ที่เหมือนกันก็คือ field customer number นะครับ ผมจะกำหนดให้ตัว customer number เนี่ยเป็น key นะครับ เพื่อที่ table 2 table เนี่ยจะสามารถ ลิงก์กันได้นะครับ วิธีการก็คือเอา field cut number นะครับ ลงมานะครับ อ๋อเนี่ยนะ จริงๆจะสามารถ copy ก็ได้นะครับ copy ใช้ copy แล้วก็ วางโดยใช้คำสั่งอย่างนี้ก็ได้นะครับ โดยการพิมพ์ C นะครับบรรทัดที่ต้องการจะ copy นะครับ แล้วก็พิมพ์ B หรือ A นะครับ ถ้าเป็น A ก็คือ ตัวที่เรา copy เนี่ยจะมาอยู่ after บรรทัดที่เราพิมพ์ A ไปนะครับ อย่างนี้ครับ แต่ถ้าเป็น B ก็จะไปอยู่ before บรรทัดที่เราพิมพ์ B นะครับ แล้วอันนี้ สมมุติเราจะลบเราใส่ D ได้เลยครับ D ที่หน้าบรรทัดนะครับ อันนี้ผมใส่ D ไป2บรรทัดครับกด enter นี่ครับ โอเค ตรงคีย์นี้เราจะไม่ต้องพิมพ์ด้านหลังนี้นะครับ เราจะลบออก แล้วใส่ ตัว K ไปข้างหน้านะครับ จากนั้นกด enter หนึ่งทีนะครับ แล้วก็ เราจะกดออกนะครับโดย F3 ครับ ตรงนี้ใส่เป็น Y แล้วก็ enter นะครับ ผมจะลอง compile ดูนะครับ โดยการใส่ option 14 นะครับ จากนั้นกด enter นะครับ ตรงนี้ table ตัวนี้ก็จะถูกสร้างขึ้นแล้วนะครับ ชื่อว่า order นะครับ create in library นี้นะครับ ต่อไปผมจะสร้างตารางที่ 2 นะครับ ก็กด F6 นะครับ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ซอสเราจะตั้งชื่อว่า custom อย่างนี้นะครับ ผมจะตั้งไว้เป็น 6 หลักนะครับ เพื่อที่ ตัวนี้นะครับจะได้ไม่ยาวจนเกินไปนะครับ Source type เป็น PF นะครับ physical file นะครับ แล้วก็ตรงนี้สามารถพิมพ์ อธิบายได้นะครับ แต่นี้ขอกด enter ผ่านนะครับ ก็จะมาหน้า source code เหมือนเมื่อกี้เลยครับ เราก็มาเริ่มสร้าง ตรงนี้จะเป็น form A นะครับ ใส่ A ลงไป record format นะครับ ใส่ R ตรงให้ตรงกับ type ตรงนี้นะครับ แล้วก็ชื่อนะครับ ชื่อ ของตัวนี้ผมจะใส่เป็น cut r นะครับ cus r เป็น record format ของตัวนี้นะครับ แล้วคราวนี้เรามาตั้งชื่อมาตั้ง field นะครับ สังเกตว่า table ที่2เนี่ยก็จะมี field อยู่ 4 field นะครับ ก็คือ cut number นะครับ cut name แล้วก็ is active แล้วก็ date นะครับ cut number เนี่ยเราจะต้องตั้งจำนวน หลักของตัวเลขเนี่ยให้เท่ากับ ให้ key มันเท่ากับตัว table แรกนะครับ table แรกเราตั้งไป 4 ตัวเลขนะครับ แล้วก็ทศนิยมเป็น 0 นะครับ ผมจะต้องตั้งให้เหมือนกัน แต่ชื่อเนี่ยสามารถ ไม่เหมือนกันได้นะครับ ก็จะตั้งเป็น cut แล้วก็ cut no นะครับ cut อันนี้นะครับ แล้วก็ใช้วิธีกด F4 นะครับ ถ้าจำตำแหน่งไม่ได้ เราก็จะพิมพ์ตรงนี้เป็น 4 นะครับ 4 ก็คือตัวเลข 4 หลักนะครับ แล้วก็ type เป็น s ก็คือ type เป็นตัวเลขนะครับ decimal ตรงนี้เป็น 0 ครับ กด enter นะครับ ผมจะสร้างอีก 3 นะครับ ผมจะใช้คำสั่ง rp 3 นะครับ ก็คือทำอีกครั้งเป็น 3 นะครับ แล้วก็มาตั้งชื่อนะครับ อันนี้ cut customer name นะครับ ตรงนี้ขอตั้งเป็น CSNM นะครับ เป็นตัวย่อนะครับ ก็ ตรงนี้เท่าที่ดู กำหนดไว้สัก 8 หลักก็น่าจะพอนะครับ ประมาณ 8 หลักนะครับ ผมจะกำหนดเป็นตัวอักษร 8 หลักนะครับ ก็คือ 8 A นะครับ แล้วก็ไม่มีทศนิยมนะครับ ถ้าเป็น ตัวอักษร ต่อไปนะครับ is active นะครับ ก็จะเป็น ISAC นะครับ อันนี้ 1 หลักนะครับ ตัวเลข 1 หลัก แล้วก็ date นะครับ ch date ผมก็จะตั้งเป็น 8 หลักนะครับ แล้วก็ไม่มีทศนิยมครับ ด้านหลังเราก็จะเขียนอธิบายนะครับ ตรงนี้จะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้นะครับ เป็นเพียงว่า text นะครับวงเล็บเปิด แล้วก็ single quote นะครับ single quote ปิด แล้วก็วงเล็บปิดนะครับ ผมก็จะ copy ตัวนี้นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ copy แล้วก็ paste นะครับ ตรงนี้ก็จะอธิบายไว้ว่าเป็น customer number นะครับ ตรงนี้ customer name นะครับ ตรงนี้เป็น is active นะครับ is active นะครับ ตรงนี้เป็น date นะครับ date crt นะครับ แล้วผมก็จะให้ตัว customer number เนี่ยเป็น key นะครับ ผมก็จะก๊อปมา ใส่ C นะครับ ที่ข้างหน้าบรรทัดนี้แล้วก็ผมจะใส่ A ที่บรรทัดนี้ก็คือ after นะครับ เรา enter ปุ๊บก็จะได้บรรทัดมา ใส่ให้ตัวนี้เป็น key แล้วก็ตรง key เนี่ยจะไม่ต้องใส่รายละเอียดด้านหลังนะครับ เพราะว่าเรามีอยู่แล้วด้านบนนะครับ จากนั้นก็กด F3 ออกนะครับ ตรงนี้ใส่เป็น y เพื่อ save นะครับ แล้วก็ enter ครับ customer ก็จะได้มาแล้วนะครับ ผมจะใส่ option 14 เพื่อ compile นะครับ แล้วกด enter ครับ ตัวไฟล์ customer เนี่ยก็จะถูก create ที่ library นี้เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ผมจะมาคีย์ข้อมูลนะครับ เข้าไปใน Table นะครับ เพื่อที่จะได้เหมือนกับโจทย์ที่เราได้มานะครับ โดยการ ผมจะใช้คำสั่ง อัปเดตนะครับ pd dta นะครับ แล้วก็ order นะครับ จากนั้นกด enter นะครับ ก็จะมาให้เรากรอกแล้วนะครับ เราก็เริ่มใส่ได้เลยครับ ใส่ 12 ใช้แท็บในการเลื่อนได้นะครับ 2,000 อ๋อโทษทีครับ คีย์ก่อนใช่ไหมอันนี้ต้อง 2,000 นะครับ เราต้องดูชื่อ field ข้างบนด้วยนะครับ อันนี้คือ field customer name นะครับเอ้ย customer number นะครับ เราต้องใส่ 2,000 ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ order number เนี่ยเราจะใส่เป็น 12 นะครับจำนวน 2,000 นะครับ price 2,000 นะครับ แล้วก็ 2020 เดี๋ยวขอคีย์สักครู่นะครับ เมื่อคีย์เสร็จแล้วให้เรากดแท็บแล้วก็ enter นะครับ ก็จะไป record ต่อไปนะครับ เราสามารถกดแท็บเลื่อนไปได้เรื่อยๆนะครับ เราสามารถกดแท็บนะครับ ถ้าเกิดเรากดเลยก็สามารถเอาเมาส์คลิกก็ได้นะครับ พอมาถึงอันนี้เรากดแท็บสักหนึ่งทีนะครับ ให้เคอร์เซอร์ไปเลื่อนไปอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็กด enter นะครับ อันสุดท้ายแล้วนะครับ 900 9,000 นะครับ Order number 17 นะครับ จำนวนก็คือ 200 นะครับ Price คือ 4,500 นะครับ แล้วก็เดทนะครับ 20120607 นะครับ แท็บหนึ่งทีแล้วก็ enter นะครับ แล้วผมก็จะกด F3 เพื่อออกนะครับ เขาก็จะบอกว่าเรามีการ add record เข้าไป 6 นะครับ change ไม่มีนะครับ เป็น 0 แล้วก็ delete ไม่มีเป็น 0 นะครับ ตรงนี้ end data entry นะครับ ก็จะตอบ y นะครับ เพื่อออกนะครับ กด enter หนึ่งครั้งครับ คราวนี้เราลองมาดูข้อมูลที่เราคีย์เมื่อกี้กันนะครับ โดยใช้คำสั่ง work query นะครับ wrk qry นะครับ กด enter นะครับ ตรงนี้ใส่เป็น 1 นะครับ create query นะครับ แล้วก็ใส่ 1 ที่ข้อแรกนะครับ จากนั้นใส่ชื่อ table ของเราไปนะครับ ที่ต้องการจะดูนะครับ order นะครับ O R D R กด F5 เลยก็ได้ครับ จะเห็นว่าก็จะได้ข้อมูลตามที่ เราต้องการแล้วนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกหนึ่ง table นะครับ ก็คือ table customer นะครับ ก็วิธีการคือกดออกก่อนนะครับ F3 นะครับ F3 ไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้ใส่เป็น y นะครับ แล้วก็ ใส่ 3 ตรงนี้ก็คือ do not run ไม่ต้องทำอะไรต่อนะครับ กด enter นะครับ ขอโทษทีครับ ตรงนี้ใส่เป็น n นะครับ save เนี่ยเราเลือกเป็น no นะครับ ก็คือจะไม่ save ถ้าเราใส่เป็น y เนี่ย ตรงนี้จะถามว่าให้จะเซฟเป็นชื่อว่าอะไรนะครับ ตรงนี้ใส่เป็น n ปุ๊บเราก็กดผ่านได้นะครับ แล้วกด F3 ออกครับ คราวนี้จะลองไปอัปเดตอีกตัวหนึ่งนะครับ UPD นะครับ DTA ใช้คำสั่งนี้นะครับ เว้นวรรคนะครับ ตามด้วยชื่อ table นะครับ หรือชื่อ physical file ของเรานะครับ custom นะครับ จากนั้นกด enter ครับ เราก็จะมาใส่ customer number นะครับ แล้วก็ name นะครับ 7890 Citibank นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น0นะครับ แล้วก็วันที่ก็คือ2 0 0 2000 แล้วก็10 10 นะครับ กดแท็บหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ enter ครับ ต่อไปนะครับ 7910 CIMB นะครับ แล้วก็ใส่1นะครับ วันที่เป็น 2001 นะครับ 0911 กดแท็บ enter ครับ ไปนะครับ 8500 SCB นะครับ ขอโทษทีครับ ต้องกดแท็บนะครับ แล้วก็ SCB ตรงนี้เป็น 1 นะครับ แล้วก็ 2002 0812 นะครับ กดแท็บแล้วก็ enter ครับ เดี๋ยวผมจะลองหยุดไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ผมจะกด F3 นะครับ เพื่อออกนะครับ โปรแกรมก็จะบอกว่าเราได้ add ไปแล้ว 3 นะครับ add ไปแล้ว 3 record จากนี้นะครับ ยังเหลืออีก 2 ที่เราจะ add นะครับ เราสามารถกด F12 นะครับ กลับไปหน้า add เพิ่มได้อีกนะครับ แต่สังเกตว่า ตัวบรรทัดเนี่ยจะเหลือแค่ 1 บรรทัด เราจะต้องกด F10 นะครับ เพื่อ entry อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการกด F10 นะครับ บรรทัดก็จะขึ้นมา คราวนี้เราใส่ไปต่อนะครับ 8,000 iBank นะครับ ตรงนี้ นี้เป็น1แล้วก็วันที่ 2003 นะครับ กดแท็บ Enter ครับ อันนี้ record สุดท้ายแล้วนะครับ 8900 K Bank นะครับ ตรงนี้1 2 0 0 4 0 6 0 2นะครับ กดแท็บ Enter คราวนี้กด F3 นะครับ ตรงนี้ก็จะเพิ่ม add เพิ่มมาเป็น 5 แล้วนะครับ change ไม่มีนะครับ แล้วก็ delete ไม่มี ตรงนี้ก็ใส่เป็น y นะครับ แล้วก็ enter ครับ เดี๋ยวผมจะลอง work query ให้ดูนะครับ ใช้คำสั่ง wrk query นะครับ จากนั้นกด enter นะครับ ใส่ 1 นะครับ แล้วก็ใส่ 1 ที่บรรทัดแรกนะครับ จากนั้นกด enter นะครับ ใส่ชื่อ physical file ของเราลงไปนะครับ custom นะครับ จากนั้นกด enter นะครับ กด F5 ครับ เราก็จะได้ข้อมูล ตามที่โจทย์กำหนดแล้วนะครับ ตรงนี้ ก็วิธีออกนะครับ กด F3 นะครับ F3 ตรงนี้ใส่เป็น N นะครับ ก็คือไม่เซฟนะครับ แล้วก็ตรงนี้ใส่เป็น 3 ก็คือ do not run นะครับ จากนั้นกด enter ครับ กด F3 อีกทีครับ ก็จะกลับมาสู่หน้าเดิมนะครับ ก็ จะขอจบการสร้าง Table นะครับ อันนี้มาลองสร้างให้ดู เผื่อเราได้โจทย์มาแล้วเรา จะต้องนำมาสร้างอย่างไรนะครับ อันนี้เป็นโจทย์ที่ ผมได้รับมานะครับ มาลองสร้างให้ดู โอเคครับ ก็ขอจบคลิปสอนการสร้าง PF เพียงเท่านี้นะครับ